ปฏิกิริยาการเกิดสีน้ำตาลเป็นปฏิกิริยาที่มักพบในอาหาร โดยเฉพาะผักผลไม้และอาหารทะเล โดยเกิดขึ้นเมื่อผิวของอาหารสัมผัสกับออกซิเจน ทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันขึ้น ซึ่งมีความสำคัญต่อคุณภาพของอาหาร ขยะอาหารบางส่วน คือผักผลไม้ที่มีการตำหนิจากการเกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาล ทำให้ไม่เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค จึงกลายเป็นขยะ แม้ว่ายังสามารถรับประทานได้ ปัจจุบันมีการศึกษาเพื่อควบคุมการเกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาลจากเอนไซม์ การใช้สารจำพวกซัลไฟต์ที่เป็นที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนั้น สามารถยับยั้งการเกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืดจะทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง จึงต้องควบคุมปริมาณการใช้และใช้ในสินค้าบางอย่างเท่านั้น ตามที่สำนักงานอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาได้จำกัดไว้ ทำให้ผู้ผลิตอาหารหันมาสนใจสารตัวอื่นเพื่อใช้ทดแทนซัลไฟต์ จากการศึกษากรดอะมิโนซิสเตอีนที่ประกอบด้วยหมู่ซัลไฮดริล สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดสได้ โดยการเข้าไปทำปฏิกิริยากับสารควิโนน ในปฏิกิริยาการเกิดสีน้ำตาลที่ใช้เอนไซม์ มีพืชหลายชนิดที่มีกรดอะมิโนที่สามารถควบคุมการเกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาลได้ จึงเลือกที่จะใช้บรอกโคลีและถั่วเหลืองเพื่อใช้ในการศึกษาเปรียบเทียบปริมาณกรดอะมิโนซิสเตอีนและเปรียบเทียบประสิทธิภาพการควบคุมการเกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาล
ต่อมานะคะคือวิธีการสกัดโปรตีนจากพืชนะคะ โดยอย่างแรกเราเลยก็คือเราคัดถั่วเหลืองและบรอกโคลีนำมาอย่างละ สองร้อย กรัมนำไปปั่นแล้วก็เติมสารบัฟเฟอร์ความเข้มข้นที่ ห้า มิลลิโมลาร์ โดยมีค่า pH ห้าจุดห้า ในอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง และเติม พี วี พี พี สองเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร ปั่นอีกครั้งแล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง จากนั้นเติมด็อกเว็กซ์ หนึ่งร้อย กรัม ตั้งทิ้งไว้ สามสิบ นาทีเพื่อที่จะได้มันตกตะกอนแล้วก็แยกส่วนที่ใสออกมาค่ะ นำไปใส่ในเซนทริฟิวจ์ที่ความเร็ว แปดพัน ต่อนาที โดยใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ นำสารสกัดที่ได้ไปตกตะกอนด้วยกรดแอมโมเนียซัลเฟต นำไปใส่ในเซนทริฟิวจ์อีกครั้ง แล้วจึงนำไปทำให้บริสุทธิ์โดยวิธีโครมาโตกราฟี จากนั้นเราจึงทำการตรวจสอบกรดอะมิโนซิสเตอีนโดยวิธีปฏิกิริยาจรวดซัลไฟด์เพื่อจะพิสูจน์ว่าสารสกัดที่ได้มีซิสเตอีนประมาณเท่าไหร่ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราคือคือการเตรียมผลไม้ตัวอย่างและก็น้ำมะนาวของเราค่ะ เพื่อที่จะได้นำไปทดสอบประสิทธิภาพของกรดอะมิโนที่สกัดมาได้ โดยวิธีการตรวจสอบคุณภาพเราจะใช้สเปกโทรโฟโตมิเตอร์ที่ความยาว สี่ร้อยยี่สิบ นาโนเมตร เมื่อได้สารสกัดเรียบร้อยแล้วเราจึงมาเตรียมน้ำมะนาวและผลไม้ตัวอย่างเพื่อที่จะนำไปทดสอบประสิทธิภาพของกรดอะมิโนที่สกัดมาได้ โดยเราจะแบ่งเป็น สาม การทดลองสำหรับหาประสิทธิภาพที่ดีที่สุด หาความเข้มข้นและก็สารสกัดที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด โดยเราจะแบ่งเป็น ความเข้มข้นที่ สิบโมลาร์
มิลลิ
ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ ค่ะ เมื่อได้สารสกัดเรียบร้อยแล้วเราจึงมาเตรียมน้ำมะนาวและผลไม้ตัวอย่าง โดยผลไม้ตัวอย่างที่เราเลือกก็จะมีกล้วยกับฝรั่งค่ะ เพื่อที่จะนำไปทดสอบประสิทธิภาพของกรดอะมิโนที่สกัดมาได้ และมีการแบ่งการทดลองเป็น สาม การทดลอง โดยมีโดยมีความเข้มข้นที่ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ มิลลิโมลาร์ การทดลองนี้สำหรับหาความเข้มข้นและสารสกัดที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด และมีวิธีการตรวจสอบคุณภาพโดยใช้สเปกโทรโฟโตมิเตอร์ที่ความยาวคลื่นที่ สี่ร้อยยี่สิบ นาโนเมตร และศึกษาวิเคราะห์ปริมาณกรดแอสคอร์บิกโดยวิธี เอ โอ เอ ซี โดยคำนวณในรูปแบบกรดซิตริก และวิเคราะห์ความเป็นกรดด่าง โดยการทดลองสองอันนี้จะทำหลังจากที่เราเก็บตัวอย่าง แล้วหนึ่งวัน จากนั้นเราก็ทดลองหาอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเก็บกรดอะมิโน ซึ่งเราจะแบ่งเป็นสองการทดลองคือกรดอะมิโนในอุณหภูมิห้อง และก็กรดอะมิโนในตู้เย็นเป็นระยะเวลาหนึ่งวันค่ะ
สรุปผลข้อหนึ่งจากการทดสอบกรดอะมิโนซิสเตอีนที่ใช้กับน้ำมะนาว พบว่ากรดอะมิโนที่เข้มข้น ยี่สิบ มิลลิโมลาร์จะทำให้คุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำมะนาวที่สุด และตลอดระยะการทดลองจะไม่พบการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ สอง จากการทดสอบกรดอะมิโนซิสเตอีนที่ใช้กับฝรั่งที่เก็บในอุณหภูมิ สาม องศา พบว่ากรดอะมิโนที่เข้มข้น ยี่สิบ มิลลิโมลาร์สามารถยับยั้งการเกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาลได้ ข้อที่สาม จากการทดสอบกรดอะมิโนซิสเตอีนที่ใช้กับกล้วยที่เก็บในอุณหภูมิ สาม องศา พบว่ากรดอะมิโนที่เข้มข้น สิบ มิลลิโมลาร์สามารถ ยับยั้งการเกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาลได้